สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้นะคะในบิ่มก็มาลงแรงเหมือนเดิมค่ะทุกคน ให้เล่น เอ้ย เอ้ย เล่นกับน้องในแคมป์ เอ้ย ในแคนเหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะ ทุกคนขึ้นฮีโร่อีกหรือยังอะ ดูบิ่มยังไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ เลยจะให้น้องๆเขามาแบกขึ้นนะคะ จะรีแรงแล้วนะคะ เออ จะรีแรงสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม ทุกคนดูสิตอนเนี้ยหนูบิ่มอะได้สามคิวแล้วนะทุกคน แบบ ได้ตาแรกแล้วแหละแน่นอนเลย เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าน่าจะได้แหละทุกคน เราเหลือสี่คนแล้วอะเข้ามาแค่สองคนเอง เนี่ยหนูบิ่มต้องโดนยิงตลอดเลย เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนตัวล่อให้เขาอะ <laughs> เย้ชนะแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คิดถึงคนดูนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปเล่นๆนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ดูบิ่มด้วยนะคะ จุ๊บมั่ว